สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเพื่อนบอกให้ลองทำพอดแคสต์นะครับ วันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก กันแล้วนะครับ ก็อย่างที่เกริ่นไปช่วงต้นก็คือเกมญี่ปุ่น ในช่วงที่ผ่านมาก็จะมีข่าวว่าเสียรางวัดไปเยอะจากเกมในระดับโลก ในส่วนของตัว revenue ในรูปแบบต่างๆ นั่นเองนะครับ แต่ว่าคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นแล้วคนที่ญี่ปุ่นเขามีความเห็นกันยังไง โดยเฉพาะคนที่อยู่ในวงการเกมที่ประเทศญี่ปุ่น เขามีการพูดคุยกันเรื่องเหล่านี้หรือไม่นะครับผม ดังนั้นแน่นอนครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยกันนะครับกับสองท่านเลยนะที่อยู่ในวงการเกมในประเทศญี่ปุ่นนะครับผมกับท่านแรกของเราเลยนะครับนั่นก็คือแอดบอลบอลจากเจปังเจแปนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แหม เรียกว่าผม ผมมาคุยกับพี่เอิ้นนี่น่าจะสองเดือนครั้งเลยมั้ง <chuckles> ประมาณนั้นนะครับ ก็ อ่า ฝากเนื้อฝากตัว
<laughs>
ด้วย นะครับ
และแน่นอนครับอีกท่านหนึ่งที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะฮะทุกทีเขาจะมาในฐานะของภารโรงหน้าห้องผู้กำกับสไลด์นะครับตอนนี้อัปเกรดขึ้นมาเป็นคนที่อยู่บนฝาบ้านของผู้กำกับสไลด์แล้วแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาทำงานอยู่ในบริษัทเกมที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับกับทางคุณ Raito สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็โอเคแหละเราจะบอกกันดีกว่าว่าเอ่อจากข่าวช่วงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นกันตามหน้าสื่อกันประมาณนี้ใช่ไหมครับว่าทางฝั่งของมันก็จะเป็นข่าวขึ้นมาแหละว่าเหมือนเกมญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มที่จะได้กำไรหดหายไปเรื่อยๆจนกระทั่งเกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยเกมญี่ปุ่นมันเกิดอะไรขึ้นกันนะอันนี้ต้องอธิบายก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตามประวัติศาสตร์ของวงการเกมในอุตสาหกรรมอ่ะเราใช้คำนี้ละกันว่าสมัยก่อนนู้นเลยตอนช่วงประมาณยุค
อืม
เก้าสิบ ต้น สองพัน น่ะมันเป็นยุคที่
อืม
เกมจากประเทศญี่ปุ่นแทบจะเรียกว่าครองตลาดเกมเลยก็ว่าได้ทุกๆเกมที่มันอยู่ในท้องตลาดนะครับแล้วก็การ
อืม
generate เงินในยุคนั้นน่ะมาจากการขายแผ่นหรือไม่ก็ขายตลับถูกไหมแล้ว
อืม
มันก็จะมีเรื่องของการขายเครื่องด้วยซึ่งเราก็จะจำกันได้ว่ากว่าที่ฝรั่งจะเริ่มกระโดดเข้ามาอยู่ในอุตสาหกรรมเกมแทบจะเป็นยุคนั้นด้วยซ้ำอะแทบจะเป็นยุคประมาณต้นปี
ครับ
สองพัน ต้นๆแบบต้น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 เลยอะที่ว่ามันจะเริ่ม
อืม
มีการเข้ามาของเครื่องอย่างเอ่อ Xbox เครื่องที่หนึ่ง
ครับ
ที่ไม่ใช่ Xbox One อะแต่เป็นเครื่องที่หนึ่งจริงๆประมาณ
อืม
อา Xbox ตัวแรกสุด
เนี้ย อ่า
อืม
แล้วก็อ่าอันนั้นคือเป็นการกระโดดก้าวเข้ามาแล้วถ้าเกิดว่าเรามานับตัวเครื่องคอนโซลอ่ะเอาจริงๆแล้วอ่ะก็เรียกว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าคุณย้อนกลับไปสมัยก่อนนู้นเลยอ่ะก็คือมันมันจะมีช่วงยุคฝรั่งครองอยู่ ช่วงต้นๆ แล้วหลังจากนั้นก็กลายเป็นญี่ปุ่นครอง แล้วก็เป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นการปักหมุดหมายสำคัญในอุตสาหกรรมเกมเลยก็ว่าได้ แล้วมันก็จะไล่มาตั้งแต่ยุค Famicom เครื่อง Super Mega Drive พวกอะไรประมาณนี้ครับ จนกระทั่งพอมาเป็น Xbox ก็ยังเรียกว่าจริงๆก็ยังสู้ไม่ได้ เพราะสุดท้ายก็ทั้งตลาดมันก็ยังเป็น PlayStation อะไรอย่างนี้อยู่ประมาณนี้ ซึ่งถ้าถามเราเราก็จะบอกว่าเราจะใช้คำนี้นะว่าเขาเคยครองโลกมาก่อน อุตสาหกรรมเกมญี่ปุ่นเคยครองโลกมาก่อน คือคุณต้องเข้าใจว่ายุคสมัยก่อนอ่ะ ก่อนที่บอกว่า เอ้ยพี่แล้วเกม พี ซี ล่ะ เกม พี ซี สมัยก่อนมันมันไม่ได้ดัง พี ซี ถือว่าเป็น niche นะ แล้วก็คนที่อยู่ในวงการเกมอ่ะ แล้วใช้ พี ซี กันเยอะๆ จริงๆ แล้วเป็นฝั่งเอเชียด้วยซ้ำด้วยซ้ำ
อืม
ไม่ใช่ฝั่งฝรั่งนะ ฝั่งฝรั่งนะ ทุกวันนี้ ต่อให้เป็นทุกวันนี้เองก็ตาม เขายังซื้อเป็นเครื่องคอนโซลมากกว่าที่จะซื้อเป็นเครื่อง พี ซี สำหรับการเล่นเกมนะ แต่ว่าโอเคมันก็แล้วแต่กันไปแหละ แต่ว่าพอมาในช่วงยุคหลัง สองพัน เป็นต้นมา มันก็จะมีการตีตลาดขึ้นมาอย่างฝั่งของเกม Call of Duty อะไรประมาณนี้ที่ว่ามันก็เรียกได้ว่ามันมันกลายมาเป็นเกมที่คนเล่นจำนวนมาก แล้วก็ฝั่งของเกมญี่ปุ่นก็พยายามที่จะเริ่มมองว่าจากสมัยก่อนนะคนที่จะไปไปเล่นเกมญี่ปุ่นได้ ถึงแม้เขาจะครองโลกก็ตาม แต่ว่าการที่จะไปเล่นเกมญี่ปุ่นได้คือแม่งเหมือนต้องแบบคว้า คือกูต้องแบบแย่กูสุดแขนมากอะกว่าที่จะคว้าเกมมึงออกมาเล่นได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งอพอเขาเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เขาก็พยายามที่จะกระจายตลาดตัวของเขาเองไปทั่วโลก มันก็จะเกิดยุคประมาณช่วงปลายปี สองพัน ก่อนขึ้น สองพันสิบ อ่าเราใช้คำนี้แล้วกันว่า พอญี่ปุ่นพยายามที่จะก้าวเข้ามาสู่ตลาดโลกบางครั้งเขาเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นทางการดีไซน์ gameplay หรือว่าเรื่องของเนื้อเรื่องรวมไปถึงเรื่องของวิธีการหาเงินในรูปแบบต่างๆ กลายเป็นว่าค่ายเกมหลายๆค่ายที่ณวันนี้เราอาจจะรู้สึกว่าโหพี่เขาแบบ high hope มาก โคตรแบบแทบจะเอาถวายพานให้ว่านี่คือค่ายเกมที่ดีที่สุด ยุคนั้นน่าจะเรียกว่าเป็นค่ายที่พวกเราด่ากันได้ทุกค่ายเลย Square Enix มึงก็ อ๋อ Final Fantasy มึงดังนี่ มึงทำเกมเหี้ยอะไรมา แค่ slap ชื่อ แปะชื่อ Final Fantasy ไปก็จบ หรือว่าใช่ครับ Capcom พูดกันตามตรงเลยนะ
อืม
กูยังโกรธพวกมึงจนถึงทุกวันนี้ เพราะว่ามึงเป็นค่ายที่ในยุคนั้นนะคุณ ดี เอ็ม ซี อย่างเงี้ย มึงเปลี่ยนดันเต้ พี่ดันเต้
ดันเต้ติดยา <chuckles>
เออ เป็นดันเต้ เขาก็แซวกันยุคนั้นว่าเป็นดันเต้ติดยา gameplay สนุกนะ แต่ว่าแบบดีไซน์มึงไม่ได้เลยอ่ะ Resident Evil ก่อนที่จะขึ้นภาคเจ็ด มึงเหี้ยทุกอย่างเลย
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าจริงๆเกมอื่นของ Capcom ในยุคนั้นน่ะ Capcom อย่างที่เรียกกันน่ะมันก็มีบางเกมคือถ้าไม่นับเรื่องของการที่มันไปไปพยายามจะตีตลาดฝรั่งแล้วมันไม่ค่อย work เนี่ยมันมีเรื่องอื่นๆด้วยอย่างเช่นเรื่องของแบบการที่ขาย ดี แอล ซี กันแบบหน้าด้านๆหลายๆครั้งเนี่ยอย่างผมเองผมก็เจอปัญหาอย่างแบบ Asura's Wrath เนี่ยที่ฉากจบแม่งเป็น ดี แอล ซี ที่ต้องซื้อเพิ่มอะไรเงี้ยนึกออกปะ แล้วตอน trailer เนี่ยผมเชื่อว่าอย่าง Asura's Wrath เนี่ยหลายคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือแบบเกมแอคชั่นที่แม่งต้องตื่นตาตื่นใจแน่ๆแต่ว่าเกือบทั้งเกมแม่งเป็นเกมนั่นน่ะไอ้ Quick Time Quick Time Event กะกดกดตามปุ่มอะไรเงี้ยซะมากกว่าถูกป่ะครับ
อ่า Asura's Wrath ที่เป็นอะไรที่พูดกันตามตรงนะ คือ
อืม
แม่ง pain point ในชีวิตการเล่นเกมกูอย่างหนึ่งเลย คือเกมมาเนี่ย
อืมอืม
มันคือ God of War แบบญี่ปุ่น
อืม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 เออเออเออใช่
อืมใช่ครับใช่
ทุกอย่างมา cinematic ดี
ใช่ใช่ใช่
gameplay มันคือเกม มันเอา gameplay มาให้คุณดูด้วย gameplay อ่ะ ไอ้ที่ดูเป็นแอคชั่นอ่ะ
<chuckles>
มันไม่ใช่ทั้งเกม มันก็เป็นแค่ด่านเล็กๆ เป็นเหมือน corridor corridor แต่ที่เหลือมามันคือ Quick Time Event ทั้งหมด และเรื่องที่ระยำที่สุดคือ
ใช่
คุณเล่นจบทุกอย่าง conclusion และตอนท้ายที่เครดิตมันก็ขึ้นว่าใครสักคนหนึ่งจับลูกสาวเราไปอะไรประมาณเนี้ย
เออ
เออ แล้วก็คุณอยากรู้เนื้อเรื่องต่อใช่ไหม แล้วขาย ดี แอล ซี อีกสามตัว เพื่อคุณจะได้เจอกับฉากจบที่แท้จริงคือแบบ อ่ะ แต่ว่าโอเคแหละ มันก็คือยุคที่ทางฝั่งของเราเรียกอย่างนี้ว่ามันเป็นช่วงเริ่มที่จะ drop ของเกมจากฝั่งญี่ปุ่น แล้วในตลาดโลกเราก็จะเป็นช่วงในช่วงเวลาเดียวกันนั้นน่ะ ประมาณก่อนขึ้นปี สองพันสิบ มันก็จะเป็นช่วงเกมออนไลน์ ที่เริ่มไปตีตลาดอาจจะไม่ได้ไปตีถึงอเมริกา แต่ว่าไอ้พวกประเทศที่ไม่ใช่โลกที่หนึ่งทั้งหลายอ่ะ โดนตีหัวยับหมดเลยนะ อย่างถ้าบอกว่าบ้านเรา Ragnarok เป็นเกมประจำชาติจนถึงทุกวันนี้ก็ยังขายกันได้อยู่ใช่ไหม
เกาหลีเยอะมากครับตอนนั้น
มัน ประเด็นคือมันไม่ใช่แค่ประเทศไทย
อืม
อเมริกาใต้ อ่า ฟิลิปปินส์ พูดง่ายๆคือทุกประเทศที่แม่งไม่ใช่ประเทศโลกที่หนึ่งอ่ะ คือโดนพวกโดนเกมออนไลน์จากเกาหลีตีหมดเลยนะ นั่นก็เป็นการเสียรังวัดครั้งหนึ่งละ แล้วก็การเสียรังวัดครั้งต่อๆมาเนี่ยคือตอนช่วงขึ้นเป็นสมาร์ทโฟน คือโอเคแหละ ช่วงแรกๆอ่ะเขายังสามารถที่จะทำเงินได้ แต่ว่าในทางกลับกันน่ะ พอผ่านเข้ามาในช่วงประมาณรอบ ห้าหก ปีที่ผ่านมาเนี้ย จีนน่ะ เรียกได้ว่ากลายมาเป็นของตลาดแทน จีนเขาสตาร์ทเริ่มต้นจากเขาเริ่มทำในยุคที่เขาสู้กับเกาหลีอ่ะเขาเปลี่ยนเกาหลีเป็นเกม client ก็คือคุณต้องไปโหลดเกมมาแล้วก็มานั่งเล่น ขณะที่จีนอ่ะเริ่มใช้เป็นเกมลักษณะของ browser base ก็คือคุณแค่ล็อกอินเข้าเว็บคุณก็เล่นได้เลย ตอนนั้นคือพูดกันตามตรงมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของเทคโนโลยีด้วยแหละ มันมีเรื่อง เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ เข้ามาแล้วทำให้ทุกวันนี้เราสามารถที่จะเล่นเกมผ่านเบราว์เซอร์ได้ง่ายๆ ประมาณนี้ครับ
ตั้งแต่เรื่องบริษัท Triple A ในญี่ปุ่นแล้วครับ มันมีที่มาที่ไปเยอะมากว่า เออทำไมเราเห็นใน trailer เป็นแบบนั้น แล้ว gameplay เป็นแบบนี้ หรือแม้กระทั่งยุคช่วง
อ่า
อา
เปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีระหว่างญี่ปุ่น จีน เกาหลีเอง มันก็มีที่มาที่ไปของมันนะครับ
อ่ะยังไงคุณยังไงยังไง
แต่ว่า ผมไม่มั่นใจว่าในนี้มีคนรู้จักงานที่ชื่อ จี ดี ซี มากน้อยแค่ไหนนะครับ จี ดี ซี คืองานที่เขาพูดจะเอา dev มาพูด insight การ develop ของตัวเองอะเนาะ แล้วมันก็จะมีหลายต่อหลายครั้งที่
อืม
บริษัทใหญ่ๆที่ใช้คำว่าเงินทุนเหลือเยอะๆนะครับมาพูดว่า
อืม
pre-production ของเขาคือช่วงเริ่มทำไอเดียคอนเซปต์ว่าเกมนี้มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงครับ
อืม
มันจะไม่เหมือนบริษัทเล็กๆที่บริษัทเล็กๆเราจะเริ่มจากบนกระดาษว่าอ่าโอเควันนี้เรามาคุยกันว่าจะทำเกมแนวไหนแล้วเราก็จะให้โปรแกรมเมอร์ไปทำเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมโง่ๆขึ้นมาก่อนแล้วก็ลอง
อือๆ
test ว่าเอ้ยมันเล่นได้เปล่ามันสนุกไหม feeling มันได้หรือยังอะไรแบบเนี้ย
อือ ๆ ครับ
อันนี้คือ pre-production ของคนปกติ
ครับ
pre-production ของสุลต่านเขาเริ่มจาก art ครับเช่นสมมุติผมบอกว่าผมพูดชื่อเกมกันผมพูดชื่อเกมได้ไหมนะอ่าเช่นอ่า Final สิบหก
ควรจะได้
สมมุติผมบอกว่าผมอยากทำ Final สิบหกสิ่งแรกที่มันจะออกมาใน Product ที่มีชื่อว่า Final Fantasy สิบหก คือ artist บอกว่าอยากได้ฉากเมืองสวยๆแบบนี้ Combat Feeling ประมาณนี้
อืม
มันต้องกระโดดหมุนสามร้อยรอบแล้วฟันลงมาทีเดียวอะไรแบบเนี้ย
อะฮะ
แล้วก็ไปคุยกับฝั่ง modeler แล้วก็ modeler ก็จะไปคุยกับพวก
อืม
art ต่างๆแล้วก็ทำวิดีโอขึ้นมาชุดหนึ่งอาจจะเป็น trailer ที่เราเห็นกันตอนแรก
อะฮะ
แล้วทั้งหมดนั่นยังไม่ได้มีโค้ดหรือไม่ได้เกิดการออกแบบอะไรเลยสักหนึ่งตัวอักษรแต่เนี่ยภาพสุดท้ายเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยภาพสุดท้ายที่กูอยากไปแล้วเขาก็จะเอาก้อนนั้นอะไปคุยกับข้างบนว่าเอ้ยเนี่ยอย่างนี้เลยโอเคเปล่าแต่ถามว่าการทำ
อืม อืม
pre-production แบบสุลต่านดียังไงคือทุกคนมันเห็นภาพอะทุกคนเห็นภาพ
ครับ
final product ที่ชัดเจนมากๆเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะเริ่มทำอะไรต่อเนี่ยเขาก็จะสามารถเริ่มจาก product ตัวนั้นหรือวิดีโอตัวนั้นได้เลย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นปกติมากครับสำหรับเกม Triple A ที่บางทีเขายังเอา trailer เขายังเป็นชุดที่เขาทำตอนแรกเอามาใช้เลยเพราะมันทำออกมาแล้ว
ครับ อืม ถ้าเกิดมาพูดถึงเรื่องของการเป็นนั่นแหละครับ เรื่องของอุตสาหกรรมเกม คือตอนเนี้ยเราจะเห็นได้ว่า อ่า อย่างช่วงที่ผ่านมาเหตุผลที่มานั่งคุยไลฟ์ตรงนี้กันเกิดขึ้นอ่ะ เป็นเพราะว่ามันมีรายงานข่าวขึ้นมา อันนี้จากทางแบไต๋แล้วก็จากทางช่องทางอื่นๆเนี่ย หลายๆช่องทางเขาก็จะพูดกันถึงประเด็นนี้ว่าเกมมือถือญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มจะตกชาร์ตแล้ว ซึ่งการที่บอกว่าหนึ่งมันไม่ใช่แค่เกมมือถือเว้ย
อืม
มันเป็นทั้งกึ่งๆทั้งอุตสาหกรรมเลยที่เกมฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มที่จะตกมา อย่างอันดับหนึ่ง Honor of the King คืออ่ะพูดง่ายๆมันคือ อาร์ โอ วี แต่ถามว่ามันได้เพราะว่าเป็น อาร์ โอ วี ไหมไม่ใช่ มันได้เพราะมันเป็นตลาดจีน พับจี แม่งก็ครอง น่าจะเรียกว่าครองหลายประเทศบนโลกใบนี้มากๆอ่ะ มึงได้ตลาดอินเดียเข้าไปอ่ะ มึงก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วอ่ะ แล้วมึงมาเจอเคนชินต่อประมาณเนี้ย แล้วเราจะเห็นได้ว่าหนึ่งคือฝั่งของเกมมือถือเอง ยอดก็ถ้าเกิดยอดของญี่ปุ่นถึงจะบอกว่า เฮ้ยพี่เกมนี้ยอดก็ยังเยอะอยู่นะ ยังนั่นอยู่นะ แต่ว่าสุดท้ายมันกลายเป็นว่าฝั่งของพวกข้อมูลต่างๆนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วว่ามันก็มีการเสียรังวัดกันเกิดขึ้นจริงๆนะ ข้อต่อมาคือฝั่งของเกมในรูปแบบอื่นๆ จริงๆแล้วถึงแม้ว่าจะมีการประกาศยอดรายได้ออกมา แล้วก็เกมแบบขายดีมากๆ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเกมจากญี่ปุ่น ก็ยอดขายของเขาก็มักจะอยู่ในญี่ปุ่นเสมอ ซึ่งตรงนี้เราจะมีอยู่ไม่กี่เกม มีน้อยเกมมากๆที่สามารถตีตลาดโลกได้ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีทั้ง bless และ curse bless พรจากสวรรค์ของเขาคือเขาเป็นประเทศที่กำลังซื้อภายในประเทศสูงมาก อย่างที่บอกไปคือมันสูงระดับไหนสูงระดับที่ว่าผมเป็นธุรกิจต่างประเทศ
อืม
ผมกระโดดเข้าไปในญี่ปุ่นเนี่ย ยอดผมขายของทั้งโลก ผมขายในญี่ปุ่นได้ประเทศเดียวสูงกว่าขายได้ทั้งยุโรปทั้งทวีป ซึ่งตรงนี้มาเนี่ยมันเป็นทั้งพรจากสวรรค์คือคุณทำอะไรก็ได้ คุณสามารถขายในประเทศของคุณ คุณไม่ต้องออกตลาดต่างประเทศก็ได้ แล้วมันเป็นคำสาปจากนรกคือมันให้มูลค่าสูงมากจนกระทั่งทำไมกูต้องไปออกตลาดต่างประเทศวะ คือออกมาปุ๊บ แล้วถ้าตลาดในประเทศมันลดลง แล้วข้างนอกก็ไม่ success ล่ะ ชิบหาย กูก็ขายไม่ดี ดังนั้นก็เลยพยายามจะทำโดยเซิร์ฟฝั่งของ เอ่อ ญี่ปุ่นเป็นหลัก ฝั่งของประเทศตัวเองเนี่ยเป็นหลัก
อืม
ซึ่งทุกอย่างในนั้นมันเป็นแบบนั้นหมด เหมือนกับที่ทุกท่านมาปัญหาเดียวกัน เขาไม่แคร์คนนอกกรอบ
อา ใช่ครับ
เกิดเป็นภาวะกาลาปากอสฮะ
จริง ๆ ถ้าเอาตามจั่วหัวที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คือเกมญี่ปุ่นจะไม่รอดจริงดิ
อืม
ใช่ครับ เกมญี่ปุ่นจะไม่รอดแต่อุตสาหกรรมรอดครับ ตามที่ผมเคยพูดไปว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีการเปลี่ยนแปลงช้ามาก โดยเฉพาะ
อืม
อืม
การเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่
อืม
ซึ่งในขณะที่ตอนเนี้ย อืม ผมกล้าพูดเลยว่าในต่างประเทศเองอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นจีนหรือเกาหลีก็ตาม ก่อนหน้านี้เขามีการส่งคนมาที่ญี่ปุ่นเพื่อศึกษาเทคโนโลยีแล้วก็การทำงานของญี่ปุ่นนะฮะ
อืม
ซึ่งหลังจากเขาศึกษาเสร็จแล้วเขาก็กลับไป
ต่อฮะ
ทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเลยคือต่างสิ่งที่ต่างประเทศได้ไปจากอุตสาหกรรมญี่ปุ่นมีเยอะมากจริงๆฮะ
อืม
อืม
แล้วเขาเยอะขนาดที่ว่าเขาก็ไม่ต้องแคร์แล้วก็ได้ว่าญี่ปุ่นจะทำอะไรได้ เพราะเขาได้ความรู้ know how knowledge จากญี่ปุ่นมาแล้ว ถ้าเราสังเกตดีๆคือการใช้
อืม
Toon Shade Rendering ถ้าใครนึกภาพไม่ออกให้นึกถึงเกนชิน
อ่า พวก cel shade ทั้งหลายถูกไหม
อ่าใช่ครับ พวกนั้นเนี่ยมันกลายเป็นตอนแรกมันกลายเป็นมันเป็นแค่ญี่ปุ่น มันเป็น signature ของญี่ปุ่นว่าคนที่ทำเฉดได้แบบนี้ หน้าตาแบบนี้มีแค่ในญี่ปุ่น ซึ่งตอนนั้นเกาหลีก็ยังทำได้ไม่ดีเท่าญี่ปุ่นด้วยซ้ำ
อืมฮึ
กลายเป็นว่าตอนนี้ถ้าเกิดคนเห็นภาพแนวแนวนั้น คนผมเชื่อเลยว่าคนนึงจะพูดเฮ้ยภาพแนวเกนชินนี่หว่า
เออ
ขอโทษนะขอโทษนะไม่อยากพูดอย่างนี้เลยแต่มันแบบ
<chuckles> Genshin เนี่ยอา
มันเป็นอย่างเงี้ยมันกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วอะซึ่ง
โอเคๆอา ครับ
ถามว่าผิดไหมไม่ผิดครับ ผมพูดเลยว่าจุดเปลี่ยนใหญ่ๆของวงการเกมมือถือเนี่ย ผมกล้ายกเกนชินเป็น study case เพราะว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องที่ช่วงแรกมันมีเรื่องการก๊อปนั่นก๊อปนี่นะครับ
ครับ
แต่ว่า สิ่งที่เขาพิสูจน์ออกมาให้เห็นแล้วว่าเขาทำได้ก็คือเขาสามารถ render ภาพแบบนั้น คือจริงๆมันก็ตั้งแต่ Honkai Impact สามแล้วนะ
อา
แต่เขาสามารถ render ภาพแบบนั้น Open World เล่นในมือถือได้ และ Genshin อ่ะ
เออ
มือถือราคา หกเจ็ดพัน บาท ก็เล่นได้นะครับ
ครับ แต่นั่นแหละ โอเค แล้วในเมื่อบอกว่ามันมีเรื่องของสูบแล้ว แต่ว่าเรื่องที่บอกว่าทางฝั่ง และการที่บอกว่าฝั่งญี่ปุ่นเองเขาบอกเขาขยับช้ามันเกิดขึ้นจากอะไร?
หลายๆอย่างในบริษัทญี่ปุ่นเนี่ย ไม่ว่าคุณจะคิด innovation อะไรออกมาได้เนี่ย
อืม
อืม
ถ้าคุณจะทำในสิ่งที่มันไม่เคยมีมาก่อน คุณจะโดนคนข้างบนถามก่อน
อืม
ขายใคร
เออ
ขายอะไร มึงคิดว่ามึงทำได้เหรอ ที่ผ่านมามันก็ขายดีอยู่แล้วเนี่ย เอาเงินก้อนเนี้ยไปทำกับอะไรที่มันมีอยู่แล้วดีไหม แล้วสมมุติถ้ากูให้ก้อนนี้มึงไปทำ
อืม
แล้วมันเจ๊งอ่ะ
เออ
มึงรับผิดชอบเงินจำนวนนี้ไหวเหรอ
อืม
นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าไม่มีใครกล้าทำอะไร เพราะไม่รู้ว่าตัวเองจะรับผิดชอบได้หรือเปล่า
อืม
แล้ว ญี่ปุ่นใช้คำว่าความรับผิดชอบหรือเซคินินเนี่ยหนักมากนะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะทำเรื่องอะไรก็ตามเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ถ้ามันพลาดต้องมีคนออกมาแสดงความรับผิดชอบครับ แล้วก็โดนตัดหัว
อืม
อืม
อืม นะฮะก็อย่างที่บอกไปเกมเจ๊ง
เออ
แต่อุตสาหกรรมไม่เจ๊ง
ข้อจำกัดวันนี้เลยฮะ เกมเจ๊งอุตสาหกรรมไม่เจ๊งครับผม
ครับผม
ครับ
ก็รอดูกันต่อไปว่าเขาจะมีอะไรเพิ่มเติมไหม ผมเชื่อแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างหนึ่งของญี่ปุ่นมันก็จะมีเสน่ห์บางส่วนที่พูดกันตามตรงคือเราก็จะรู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่แม่งมีแต่คนญี่ปุ่นเท่านั้นที่คิดได้อะ พวกความเวียดความแปลก
ใช่
ความประหลาดอะไร แต่พอจนถึงจุดหนึ่งไม่จีนวีบกว่า
ความวีบ <chuckles>
จีน เดี๋ยวนี้จีนทำถูกใจโอตาคุมากกว่าคนญี่ปุ่นคุณ แม่งเป็นเรื่องที่น่าปวดกระบาลสัสๆเลย แต่นั่นแหละ ญี่ปุ่นเองไม่ว่ายังไงก็ตามเว้ย เขาจะมีความญี่ปุ่นของเขาอยู่ กระทั่งสารคดียังสามารถสร้างมนุษย์วานรแบบอีเคเมงขึ้นมาได้
อืม <chuckles>
ผมเชื่อแหละว่ามันจะมีเสน่ห์ของมันอยู่ แต่วันที่ญี่ปุ่นจะตีตลาดเก็บไปครึ่งโลก คิดว่าวันนั้นจะไม่กลับมาถึงแล้ว และเขาก็น่าจะอยู่ในฐานะของ
จริงครับ
niche market ไปเรื่อยๆ
อืม
เป็นตลาดที่มีแฟนเหนียวแน่น แฟนแต่ อ่า แต่ว่าจำนวนไม่ได้เยอะมาก อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ประมาณนี้แหละครับ
เห็นด้วยครับ <chuckles>
อ่ะ โอเค
เออ
ก็ขอบคุณนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันที่เข้ามา ไม่ว่าจะมาแบบไหนนะครับ จะเป็นปกติฟังกันอยู่แล้ว หรือไม่ได้ฟัง หรือว่า เอ่อ มีทางท่านใดส่งกันเข้ามานะครับ กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะฮะ ก็ขอให้ผู้ที่ส่งมา ไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณอนิบล หรือว่าทางฝั่งของคุณลอแฮน แล้วก็ท่านอื่นๆเนี่ย ขอให้ เอ่อ มีความสุขความเจริญนะครับ แล้วก็ เอ่ ยังไงก็ตาม ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe ไว้ก็อาจจะกดไว้ก็ได้ครับ เผื่อชอบมาฟังอะไรแปลกๆกัน ยังไงก็ตามขอบพระคุณมากนะครับผม แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้เหมือนเดิมครับ อาจจะยาวหน่อย แต่ถ้าเกิดทุกท่านชอบพวกเราก็ดีใจ แล้วไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ